พร้อมคุณอาลีเชิญเลยครับ คุณอาลีคุณสามารถเอากล่องเอาอะไรเอากระป๋องมาโป๊ะโป๊ะโป๊ะได้ไหม
เอาลูกเต๋าวางไว้ก่อนเขย่าอย่างนี้ อย่างเงี้ยลูกเต๋าไม่อยู่เพราะมันอยู่ข้างบน
เฮ้ย ชักงงแล้วชักงงแล้ว
แต่ถ้าอย่างเงี้ยอันนี้คือตั้ง ตั้ง อันนี้เรียกว่าเขย่าสองทีแล้วตั้งดูนะครับ อันนี้เรียกว่าเขย่าทีเดียวไม่ตั้ง
เฮ้ยเฮ้ยมันดึกนะเฮ้ยดึกดึกนะเฮ้ย
ไม่ มันจะบอกได้ว่าจะเขย่ากี่ทีเขาบอกว่าสองทีตั้ง
นี่เดี๋ยวบอกเคล็ดลับให้ลูกเต๋ามันเป็นพิเศษอันนี้ธรรมดานี่ธรรมดาเนี่ยเนี่ยอันนี้พิเศษ อันนี้เสียงจะดังอันนี้ไม่มี ไม่ไม่ไม่ต้องต้องเขย่าแบบนี้
อ๋อมันดังได้ด้วย อ๋
เนี่ยเนี่ย
อ
เนี่ยหรือว่าอันนี้ก็ได้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ้าว
ไม่ไม่ต้องต้องต้องบีบอันนี้ด้วย
ไวอ่ะไวอ่ะ
นี่ครับ
ไว
มันมันพาคนมาทะลึ่งพวกเราอ่ะ
คุณต้องบอกเขาด้วย
โน่เรื่องสีเสื้อแล้วสีเสื้อมันก็ชอบด้วย
ดู มันมีแต่สีเนี่ยข้างในไม่มีแม่เหล็กไม่มีอะไรนะฮะดูเนี่ยด้านในดูเนี่ยนี้ได้ด้านนี้ก็ดูได้
พามาได้ไหม
เออผมพามาเนี่ยอะไร
เอาเหรอ
เออ
จริงๆแล้วอันอันนี้มีคุณสมบัติพิเศษผมลืมลืมเล่าให้ฟังนะ ลูกเต๋าอันนี้ย้ายที่ได้อันนี้ข้างซ้าย
ครับ
อันนี้ข้างขวาเนี่ยอันนี้ย้ายที่ได้
ครับ
ย้ายไง
อันนี้ข้างซ้ายอันนี้ข้างขวา
ครับ
นี่ข้างขวาย้ายมาซ้ายข้างซ้ายย้ายมาขวา เดี๋ยวดูอีกรอบนะฮะ
ผมก็จะดึกกระเป๋านะนี่ นี่แหละก็โชว์ครับผมหิวข้าวครับ
อันนี้ผมไม่เคยเล่นการพนันครับไม่เชื่อพนันได้
แน่
เออโอ้โหเร็วมากเลยอะ แก้วอะไรเนี่ยมีแม่เหล็กหรือเปล่าเนี่ยมันใช้
ถ้าลูกนี้อายุมากฝึกยากเอาลูกสักขนาดนี้จะฝึกง่าย
ใครอายุมากเหรอ
ไอ้หลบไม่ไกลต้น
ฮะไปถึงริมเลย เอามือล้วงดูได้ไม่มีอะไร เอามือล้วงดูได้นะครับเชิญนะครับเนี่ยนะไม่มีอะไรนะครับ
ไปถึงลิงด้วย ไปสิ
ไม่มีอะไรนะ
เพื่อนเล่นกันแล้วเป็นเพื่อนเล่นกันแล้ว ทะลึ่งแล้วทะลึ่งแล้วนี่ตลกระต้นต้นนะเฮ้ย ตลกระต้นต้นนะเฮ้ย
เอาดูดีๆเขาจะดูแล้วเขาจะโชว์แล้ว
โอ้ตายแล้ว
ดู
โดนแน่
ลูกเต๋าหลายๆสีหน่อยได้ไหม
โอ้ผมเคยฝึกแต่แบบเป็นสีอย่างนี้เลยนะ
เอาเขาถามว่ามีไหมเขาถามน่ะ เขาถามว่าเขาถามว่ามี
ไม่ชอบเหรอ
ไหมมีมีมีหลายสีมีไหม
เอาเอาแบบสีมีมีอะไรไอ้ดูดู
อ๋อตัวผมไม่มี
ไม่มีก็บอกเขาไม่มีที่จะไปต่อปากต่อคำกับเขา
แล้วผมเนี่ยตอนนี้ใส่อารมณ์อะไรกันอะไรขนาดนั้นคุณหม่ำไม่ใส่อารมณ์ขนาดนั้น
เออเขาก็พูดกัน
เนี่ยเราผมไม่ชอบมากันมาเถอะ
ตั้งใจทำงานไงเขาเป็นคนชอบทำงานมาก
เออไม่ไม่ไม่ใช่
แล้วถ้าเกิดงานมันไม่มันไม่ได้ตามที่ที่เขาวางงานไว้เนี่ยเขาเขาเขาก็ซีเรียส
เออ ไม่ไปทะลึ่งพี่ปัญญาไปทะลึ่งได้ไง ได้เลยข้าผมดีกว่า
นี่โอ้